สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เป็นวันที่ดีของบริษัทที่ต้อง ถ่ายอัปเดตเอาไว้หน่อย พอช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพอลูกค้าเข้ามากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรอการใช้งานของเครื่องจักรเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโฟล์คลิฟต์ก็ตามที่แบบบางทีหิ้วของหลังบ้านลูกค้ามาตรงนี้ต้องเอาโฟล์คลิฟต์วิ่งไปวิ่งมาวันนี้ก็เลยทำการแก้ปัญหานะครับเพื่อให้เราสามารถทำงานได้ไวขึ้นเนาะ นี่นี่ โฟล์คลิฟต์ใหม่มาละ อันนี้รู้สึกเป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นตัวโฟล์คลิฟต์เป็นตัว Gen แปด นะอันนี้ก็จะเป็นการแบบเพิ่มในเรื่องของ สมรรถนะของร้านด้วยเพราะมันไม่พอใช้เนาะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยตอนที่เราเลือกสเปคมาใช้ในบริษัทเราเนี่ยผมได้เลือกเป็นสเปคพิกัดนะครับผมขนาด สองจุดห้า ตัน เนาะเป็นพิกัดขนาด สองจุดห้า ตันเพื่อเวลาบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพวกเครื่องยนต์เวลาที่ลูกค้าเอาเครื่องยนต์มาขายหรือเวลาที่เอาพวกแบบ เครื่องจักรใหญ่ๆอะไรเงี้ยเอามาขายอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดใช้จานแม่เหล็กแบบนู้นที่คุณเห็นอยู่ข้างหลังตรงนู้นน่ะมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ความเสี่ยงเวลาที่ดูดแล้วมันจะติดไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็ต้องใช้เจ้า โฟล์คลิฟต์แบบนี้ในการ หิ้วลง ตัวนี้พิกัดขนาดสองตันห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกหิ้วเครื่องยนต์นี่คือแบบสบายมาก แล้วก็เดี๋ยวนี้นะที่ผมสังเกตดูนะตัวโฟล์คลิฟต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเทคโนโลยีก็คือสูงขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนสไลด์ตัวงาต่างๆในเรื่องของ safety ต่างๆเช่นถ้าเกิดว่าเบาะเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์ตรงเบาะถ้าเกิดคนไม่นั่งบนเบาะเนี่ย ก็คือโฟล์คลิฟต์จะตัดระบบไม่สามารถแบบจะเทงาได้เดินหน้าถอยหลังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับ การใช้งานเนาะในบริษัทเนาะเพราะบางทีแบบความผิดพลาดใน ในเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอย่างพวกอุปกรณ์พวกนี้มีผลอย่างแรงเนาะอย่างเช่นถ้าเกิดไปชนรถลูกค้าอะไรเข้านี่ซวยเลยผม ตัวเก่ายังไม่ได้ขายนะตัวเก่าก็ยังใช้งานด้วย เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ลูกค้าไม่ต้องรอนานเพราะจำได้ว่าช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วอ่ะบางทีเวลาลูกค้าเอาของมาขายเยอะอย่างเงี้ยเราต้องรอโฟล์คลิฟต์แบบหิ้วของให้หรือวิ่งตักให้อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าค่อนข้างแบบใช้เวลารอแบบต้องมีประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะถ้าถ้ามันเกิดเคสแบบนี้ขึ้นบ่อยๆอย่างเงี้ยซื้อดีกว่า ซื้อดีกว่า เดี๋ยวเราลองเอาไป test drive หน่อยไหม เนาะวิ่งไปพัทยา อันนั้นคือตัวงายาวกับตัวงาสั้นเนาะเพราะรุ่นเก่าของเราเนี่ยไอตัวงายาวเนี่ยเป็นจะเป็นลักษณะของการเอาเหล็กงาเนี่ยมาเสียบกับรางเดิมเนาะแต่ตัวนี้คือเป็นรางยาวคู่ตัวมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีพิกัดความแข็งแรงมากกว่า อันนี้เป็นเกียร์แบบนี้เลยนะเป็นกึ่งออโต้ด้วยนะ เป็นเกียร์กึ่งออโต้ นี่ แล้วก็มีไฟไซเรนเตือนสัญญาณ เป็นเครื่องเบนซิน เพราะว่าผมลองคำนวณต้นทุนแล้วเบนซินกับดีเซลต่างกันนิดเดียว ก็เลยตัดสินใจใช้เป็นเครื่องเบนซินดีกว่า เดี๋ยวจะลองขับ test drive หน่อย
นี่รถ
เฮ้ยนุชใช้ได้ป่ะ
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เหมาะไหม นะ รถสปอร์ตเปิดประทุน นี่ก็คือใส่งา
วิธีใส่งาเปลี่ยนงา
เออ เราก็เพิ่งรู้ปกติเราเอาคนยก
ยกกัน นี่การใช้หนัก
เออ
เออ
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาใส่กันอย่างนี้เพราะปกติแล้วเนี่ยเราใช้คนเนี่ยช่วยกันยกออกอ๋อคือเขาเอางาวางกับพื้นแล้วเอาโฟล์คลิฟต์แบบตักงัดขึ้นมา เมื่อก่อนใช้ต้องสองสามคน
ไอ้ตัวนี้หนักหนักมากเลย เอา เอาวางข้างตรงนี้แหละเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนแล้วก็เวลาจะใช้กันอย่างนี้แหละ
อืม เพิ่งรู้
งายาวเวลาเวลาเลื่อนต้องให้คนยกปลายงาให้มันลอยๆหน่อยแล้วก็เลื่อน
อ๋อ อันนี้ตัวงาของเขาเนี่ยมันมีพิกัดโหลดอยู่ว่ามันยกได้ตัวงาตัวนี้นะรับน้ำหนักยกได้ประมาณเกือบเกือบตันเท่าไหร่เนี่ย ตันห้าตันห้าตันห้าพิกัดยก ไปลองกันหน่อยไปนุชไป เออตัวนี้ดีไว้
น้อยน้อยน้อยเอางาไปเก็บหน่อยนะ
แค่ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้คือไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้ว
หนักหนักเอารถมาใส่ หนักหนัก เอาเนี่ยเอาเก็บแถวนี้แหละเวลามันเก็บมันเก็บแถวนี้
เออดีไว้มนุษย์มา
หรือจะเอาไว้ข้างแบ็คโฮ
ขับง่ายเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วเป็นเกียร์ออโต้ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้กล้องวิ่งตาม เออ พร้อมยังพร้อมยังกล้องพร้อมยัง <laughs> แต่ก็โอเคนะ พูดถึง เบามือขึ้นรุ่นนี้รู้สึกจะเบามือกว่าตัวเก่าเยอะเลย เกียร์ออโต้มันก็สะดวกดีเนาะ เดี๋ยวเราไปลองยกงากันหน่อย เครื่องเดินนิ่ม แต่เวลาใส่เกียร์ต้องแบบเหยียบคลัตช์อยู่ เอาไปเก็บหลังบ้านดีกว่า มานุชตามมา ถามว่าตัวนี้ราคาสูงมากไหมก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนบวกลบ ห้าแสนบวกลบ จะไปนะพร้อมยังกล้องอ่ะ เมื่อก่อนจะมีเกียร์สอง speed ตอนนี้เป็นเกียร์ speed เดียวแล้ว อันนี้คือสไลด์ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม สไลด์งาซ้ายขวาเขาบอกว่าเวลาขับโฟล์คลิฟต์เนี่ยที่ถูกต้องคืองาจะต้องอยู่ตรง กลางระหว่างตัวไฮดรอลิกยกตัวแกนยกเนาะ บีบแตรหน่อยบีบแตรหน่อยเพราะว่าคันเก่าแตรไม่ดัง พี่ว่าต่อไปมันคงจะมีพวก จี พี เอส แน่เลยวะแบบติดรถโฟล์คลิฟต์อะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะแล้วประเด็นคือจอดตรงไหนเพราะไอ้คันนั้นก็ขวางอยู่ข้างใน อ่ะจะจอดตรงไหน ไม่รู้จะจอดตรงไหน หันหลังไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ย อันนี้แหงนหน้า ก็โดยรวมก็ถือว่า ดีชอบ ซื้อมาเสริมสมรรถนะ เนาะพิกัดยกมากขึ้น เพราะว่าตัวนู้นที่เราใช้กันตัวเก่าจะเป็น Toyota ตัว Gen รู้สึกว่าจะเป็นซีรีส์ Gen Gen สี่ Gen ห้า ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิด เนาะตัวนี้ก็ใช้งานมาได้ประมาณสักสามปีสี่ปีแล้ว เนาะก็ซื้อจากบริษัท Toyota Forklift นี่แหละซื้อมาด้วยกันนะฮะ เพราะว่านี่แหละที่ลูกค้าบ่นนั่นแหละว่าแบบบางทีโฟล์คลิฟต์มันต้องรอกันแล้วก็เวลายกหิ้วคงหิ้วของอะไรก็ต้องรอกันไปหมดตอนนี้ซื้อแล้วนะแก้ไขแล้วนะครับผมก็ จะได้ให้บริการลูกค้าได้รวดเร็วขึ้นนะครับผมโอเคแล้วก็สำหรับช่วงนี้เองเนี่ยพวกราคาเศษเหล็กกระดาษอะไรก็ปรับขึ้นหลายรายการแล้วก็ฝากติดตามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะฮะบริษัทเราจะมีสองช่องทางให้ติดตามกันจะมีทั้งใน Facebook จะมีทั้งใน YouTube นะครับก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับใบราคาจะอยู่ในเพจ Facebook เนาะ Facebook YouTube พิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมเนาะใน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เวลาที่มีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมถ้างั้นคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะไปดูในเรื่องของการเซ็นเช็คจ่ายเงินนะยังไม่ได้เซ็นเช็คให้เขาเลยนะครับเดี๋ยวไปก่อนครับขอบคุณครับ